แยกร่าง แยกร่าง
เออวันนี้แต่งตัวเป็นแฟน
ภูมิฐานครับวันนี้ภูมิฐาน
คุณหาอ๋อให้เหมาะกับโครงการ
วันนี้ขออนุญาตเรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับ CEO
อ่า อ่ะเป็นยังไงบ้างกลับมาร่วมงาน SC Asset กับการเปิดโครงการใหม่
จริงๆก็ดีใจครับ เป็นเกียรติมากใช่ครับ
ครับ
ที่เราได้มาร่วมงานกับ SC Asset
ครั้งแรกนะนี่ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกครับใช่
แล้วก็มาเปิด โครงการพรีเมียมทาวน์โฮม3ชั้นครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ของ SC Asset ด้วยครับ
ครับ
อืมจริงๆเราได้เดินดูแล้วหรือยังหรือว่าได้เห็น
จริงๆได้ดูบ้านประมาณ2 type เนาะ
ครับไซส์กลาง
ซึ่ง ใช่ไซส์กลางกับไซส์ S ใช่
ใช่ครับ
น่าสนใจนะครับ น่าสนใจมากๆ จริงๆก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาดูแล้วกัน แต่จริงๆเขาแบบเปิดจองวันที่ 28 นี้แบบก็ถ้าใครมาดูอาจจะไม่ทันแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ครับ เพราะว่าก็เริ่มมีคน
สนใจเยอะมากครับใช่
ใช่ เรื่องกงกู้อะไรเรียบร้อยแล้ว
ใช่
อืมแล้วอย่างสกายสนใจยังไงบ้างถ้าจะต้องมีทาวน์โฮม
โอ้
สกายสนใจ 400 ล้านครับ
สนใจ เฮ้ย ถูกไป400ล้าน
โอ้ยโห ครับป๋า
แต่ไม่ใช่ค่าเงินไทยนะ
ยังไงบ้าง
ครับก็สนใจครับเพราะว่าตอนนี้อยู่คอนโดใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่า space มันไม่พอ
อืม
การที่ได้มาอยู่แบบทาวน์โฮมอย่างเงี้ย3ชั้นแต่ละชั้นก็แบบมี space แยกกันชัดเจนผมรู้สึกว่า คุ้มค่าที่จะมาครับเพราะว่าของเราอย่างเงี้ยมันมีแต่คำว่าเพิ่มพูนอ่ะ
เพิ่มขึ้น
ไม่มีคำว่าลงเลย
ใช่
แล้วก็บางอย่างที่ อยากทิ้งละอยากโละละก็โละไม่ได้สักทีแบบ
ใช่เสียดายเสียดายเสียดายมันค้ำคอเราไว้
เสียดายคำว่าเสียดายมันแบบ
จริง
<laughs> จริงๆของเราส่วนมากที่มันเยอะมันคืออะไรสมบัติของเราที่รู้สึกว่าไม่อยากทิ้ง
ใช่ หลักๆก็เสื้อผ้าของจุกจิกของที่แฟนคลับให้อะไรเงี้ยครับ
เสื้อผ้า ครับ
เออ
ก็
แสดงว่ามีก็ต้องมีห้องหนึ่งไว้สำหรับ
เออ
เก็บของพวกนี้เลย
ก็ควรจะมีครับแบบตู้เสื้อผ้ามันไม่พอ
เออ
คือพอตู้เสื้อผ้ามันไม่พอปุ๊บออกมาล้นมันก็จะเริ่มพับละ
ใช่
เออ
พับวางพับวางแล้วก็เป็นภูเขาอย่างเงี้ย
ตรงนี้มีปัญหาลามไปถึงที่บ้านเลยไหมแม่เราว่ายังไงบ้าง
ก็โอ้ยผมระบายของไปไว้ที่บ้านเยอะมากครับ
เออ
ใช่
อ่ะอย่างของนานี้มีปัญหาเรื่องตุ๊กตา
เรื่องตุ๊กตา ซึ่งในนี้ก็แบบคือมีห้องเสื้อผ้าละ แต่นะตอนนี้ห้องเสื้อผ้าก็ไม่พอ คือมันอย่างที่สกายบอกก็มันก็คือเพิ่มพูน
เออ
จนแบบมัน พอมีน้องตุ๊กตาเนี่ยเราไม่มีที่อยู่ให้น้อง
อืม
จนมันเริ่มแบบออกมายันห้องแบบ living room อะไรเงี้ยครับเอาแบบ เต็มอะครับ คือผมจะเดินทีก็แบบ
เออ
เดี๋ยวเอ้ยระวังเดี๋ยวชนนะเดี๋ยวชนอะไรเงี้ยคือมันเริ่มเยอะเกินอะไรเงี้ยครับใช่ก็เลยรู้สึกว่าที่คอนโดเราอยู่เราก็ไม่มีเราไม่สามารถให้น้องไปอยู่ที่อื่นได้ด้วย
อ่า
ก็เลยแบบ เลยต้องเหมือนมองที่ใหม่ๆละเริ่มรู้สึกว่าตอนนี้เราเองที่เริ่มลำบาก
เออจริงๆ
ใช่
เออ
เราสงสารน้องไหมน้องเบียดกันหายใจออกได้ไหม
ผมสงสารน้องแต่น้องไม่ค่อยสงสารผมเท่าไหร่
เพราะว่าเจ้าของห้องตอนนี้กลายเป็นผู้อาศัย
ใช่ ใช่ตอนนี้คือน้องยึดห้องไปแล้วครับ คือเปิดมาก็เจอแล้วอะแค่เปิดแชะโอ้ย
อืมอืมอืม
เจอน้องเออ
เจอกันอีกแล้วทุกวันอะไร
เอางี้พื้นที่ของนานี้มันกี่เปอร์เซ็นต์
เออ
อะไรนะครับ
จากในห้องทั้งหมดพื้นที่ของ
อ่ะจากร้อยตามจากร้อย
พื้นที่ในนี้พื้นที่ในนี้อยู่ได้แค่ที่โซฟา
พื้นที่ตัวเองเหรอ
ตอนนี้เหรอตอน
บนเตียงนอนนอนก็แทบจะยึดแล้วอะไรเงี้ยครับใช่คือเหมือนคือรู้สึกดีที่อบอุ่น
อ่า
แต่บางทีก็อาจจะแน่นใช่ครับใช่
อึดอัด เออรู้สึกไงจากเจ้าของกลายเป็นผู้อาศัย
อ่าก็ถ้าน้องเราน้องๆ happy เราก็โอเคครับใช่แต่ว่าบางทีเราอาจจะต้องคิดเพื่อขยับขยายพื้นที่เพื่อให้
เออ
อืม
อนาคตเราจะได้ไม่ลำบาก
อ่า
เราจะได้มีแบบ
อ่า
ห้องให้น้องอยู่จริงๆอะไรครับเพราะว่าห้องที่น้องอยู่จริงๆนะตอนนี้ก็เต็มแล้วแล้วคนน้องที่ไม่ได้อยู่ข้างในก็อาจจะน้อยใจอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเอาไปยัดไว้ที่พื้นเราก็จะเดินเข้าไปไม่ได้
อ่า อ่า
เออเดี๋ยวน้องมอม
ใช่
เออ
น้องจะมอมอีก
อย่างของ
ใช่
ใช่
สกายเขายังพับเก็บได้ของเราเก็บน้องยังไง
ของเราพับได้แค่เสื้อผ้าแต่น้องไม่สามารถพับเก็บได้จริง
น้องไม่สามารถพับ
น้องนั่งเป็นตัวโด่งเงี้ยใช่
เออ
เฮ้ยอาจจะพับได้ป่ะแบบยัดขากลับเข้าไป
เออ อันนั้นดูทารุณมาก
ทารุณน้องนะ
มันจะโหดร้ายเกิน
แสดงว่าอันนี้ก็มองว่าถ้ามีทาวน์โฮมอย่างนี้ก็คือสามารถ
นันนี้สร้างห้องไว้ให้เลยหนึ่งห้องเต็มๆนี่เลย
เปิดแอร์ให้ด้วย
เออ
เปิดให้อยู่แน่นอนครับ
ก็ในอนาคตไง
นี่
แต่เราอาจจะทำแบบ
เผื่อ
มีน้องอยู่ด้วยแล้วก็แบบมีโซนของเราแบบมีโซน ดูทีวีเล่นเกมอะไรให้มันอยู่พร้อมๆกันจะได้แบบเป็นห้องที่เรามีความสุขที่สุดอะไรเงี้ย
เอ
เป็น
ครับ
อ
shelf วางแบบพวกเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ครับใช่ใช่
Bearbrick Big Bear
ใช่ใช่พวกแบบบิกตัวโมเดลต่าง
ซึ่งสกายเคยไปห้องเขามา
อะไรนะครับ
เคยไปห้องเขามา
เคยครับเคยไปตอนที่รกมากด้วย
แล้วเรา แล้ว
ๆใช่สกายบอกเดินไม่ได้
เราก้าวไปยังไงพอเปิดประตูเข้าไปเอาก้าว
เดี๋ยว
อุ๊ย
ขาซ้ายหรือขาขวา
อันนี้คือเป็นช่วงที่ผมแบบยังจัดของไม่เสร็จจริงๆอ่ะคือแบบมันเต็มมาก
อ่า
หนักอ่ะ
แล้วโซฟาคือไม่มีที่นั่งผมต้องแบบเอ้ยเดี๋ยวยกโซฟาให้แล้วให้นั่งได้นั่งกับสกายอ่ะแบบหมายถึงว่าของที่วางบนโซฟา
อ่า
นั่งกันแบบเบียดอย่างเงี้ยแล้วนั่งเล่นเกมกันแค่เนี้ยส
อ่า
คือโซฟาประมาณเนี้ย
กายก็
อ่า
ประมาณโต๊ะเนี่ย
อ่า
ครับ
แล้วแบบพื้นที่ให้น้องก็มีไปแล้วครึ่งหนึ่ง
เออ
ใช่ก็เหลือแค่ครึ่งหนึ่งไว้นั่งเนี่ย
ไว้ให้นั่งกันอยู่สองคน
อ่า
ก็คือต้องสลับกันอ่ะนั่งนั่งด้วยบ้างยืนบ้าง
ครับ บางทีผมก็ต้องไปยืนตรงแบบตรงครัวครับแบบดูสกายเล่นเกมอ่ะเพื่อให้สกายได้นั่งเล่นแบบนั่งเล่นแบบสบายๆผมก็
เออ
เออ
ไปยืนดูแล้วแบบเอ้ยเดี๋ยวสลับกัน
ใช่
เล่นอะไรเงี้ย
มันดูเบียดเนอะมัน
มันดูลำบาก
ดู
ไอตอนพอหลังจากสกายไปผมก็จัดเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วผมก็แบบสบายใจ
อ่า
เออ
คราวนี้เซตใหม่มา
อ่า
ตายละเต็ม
เออ
<laughs> ใช่
นี่ขนาดแบบเขาแบบส่งเสื้อผ้าอะไรกลับไปที่บ้านแล้วนะ
ใช่ครับใช่
เออ
ก็ยังไม่พออยู่ดี
ครับ ไม่พอครับ
เออถ้าคราวนี้คือเห็นซานี้ใส่เสื้อวนซ้ำก็ไม่ต้องทักเพราะว่า
ผมไปคุยหาไม่ได้จริงๆคือเสื้อใหม่มันมีเยอะมากแต่ถ้าผมไปคุยอ่ะคือทุกอย่างมันจะแบบ
ถล่มลงมา
ต้องเริ่มใหม่หมดเลยมันเลยแบบโอ้โหใช่มันเลยต้องเราเลยต้องแบบหาอะไรที่มันเพิ่มขยายที่ให้เราให้ได้ครับ
ใช่ใช่ อ่า
เออจริงๆเราจะมีส่งน้องไปที่บ้านบ้างไหมให้น้องไปอยู่แบบว่าเป็นเพื่อนกับแม่
ส่งน้องกลับบ้าน
ส่งน้องกลับบ้าน
ที่บ้าน
เราจะส่งตัวที่แบบ
สงกรานต์
น้องชายเราอยากได้
อ่า
ถ้ารู้สึกว่าน้องเรา DM มาแบบขอได้ไหมขอได้ไหมก็แบบถ้าคนอยากดูแลเราก็พร้อมให้แม่เราขอเราก็พร้อมส่งอะไร
แม่เราขอเป็นเจ้าทาวด้วยเหรอ
เฮ้ย
ใช่ครับใช่ใช่
แม่ DM มาขอตัวไหน
แม่ส่วนใหญ่แม่ก็จะขอตัวที่เราชอบนั่นแหละ
อ๋อ ซึ่งเราให้
เอาเอา เอา
ไม่แต่
เหรอ
บางทีเป็นลูกแฝด
อ๋อมีเป็น
อ่า
หน้าเหมือนกัน
ใช่เราก็ยินดีที่จะส่งให้อะไรครับแต่ถ้าตัวไหนที่เรารู้สึกแบบโหตัวนี้ไม่ขอละไม่ได้จริงๆเราขอดูแลจริง
ไม่ได้จริงๆอ่ะตัวนี้ลูกรัก
เออแต่อย่างเมื่อกี้เห็นนานี้สัมภาษณ์ว่าอยากได้ทาวน์โฮมสักหนึ่งอันเลย
ๆเฮ้ยจริงๆอยากได้ครับจริงๆอยากได้
ตอนนี้ได้ยังเป็นเสียนานี้ได้ยังตอนเนี้ย
โอ้ยใจเย็นๆครับใจเย็น <laughs> ครับต้องเป็นป่าสกายก่อน เมื่อกี้หลัง400ล้านนี่เขาสะกิดนะโอ้ยหลังนี้ก็ดีนะเนี่ยอะไร
ราศีมันให้เหรอราศีมันจับ
ราศีเขาจับราศีเขาจับ
อ่ะถ้าของเขา400 ล้านของนานี้ต้องประมาณเท่าไหร่
800 ล้าน
โอ้
โอ้ย พันผมว่าพันบวก
โอ้โห
โหสาธุครับผม
เออแต่ว่าอยากมีเหมือนกันบ้านในกรุงเทพ
จริงๆจริงๆก็ดูนะดูในอนาคตแล้วกันอะไรถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวเราว่ากันใช่ใช่
อืมอ่ะให้ฝากโครงการนี่เป็นโครงการแรกของ unit ใหม่
ครับก็สกายกับนานี้ก็ขอฝากนะครับ
ไปครับ
Matter
งามวงวานนะครับ
งามวงวานนะครับก็เป็นพรีเมียมทาวน์โฮม3ชั้นที่ผมว่าตอบโจทย์คน Gen Z แน่นอนครับเพราะว่า
ใช่ครับ
Space ต่างๆก็แบบว่ามี มาให้เลือกเยอะนะครับ Sizing ต่างๆที่จอดรถก็มี fix ไว้2คันด้วยครับก็ใครที่แบบว่าลังเลจะซื้อบ้านคอนโดทาวน์โฮม
ครับ อันนี้ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันว่ามีฟังก์ชันเยอะมีฟังก์ชันให้เลือกเยอะนะครับแล้วก็
ใช่ ครับ
มีส่วนหนึ่งที่เหมือนเขาช่วยประหยัดไฟก็คือโซลาร์เซลล์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วมันดีมากๆครับ
ใช่ครับแล้วก็ วัสดุต่างๆก็แบบช่วยลด carbon footprint ด้วย
รัก โลก ใช่ครับ
ครับ
ทำให้บ้านเราเย็นสบายด้วย
ใช่ครับ
ครับ
อ่ะวันนี้วันเกิดเขาเราอวยพรเขาก่อน
ไม่นี่เขาบอกเขาจะซื้อให้หลังหนึ่ง
โอ้ ของขวัญชิ้นใหญ่
หลังหนึ่ง
เออวอนลูกค้าจ้างงานผมด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวซื้อปุ๊บไม่เหลือแล้วครับ
พูดแล้ว
อันนี้จะซื้อให้จริงๆเหรอ
โอ้ อะไรนะไม่จริงๆผม
จะซื้อให้จริงๆใช่ไหม
เมื่อกี้บอกว่าจะ
เซอร์ไพรส์ไปแล้ว
ไซส์ใหญ่ใช่ปะ
ฮะ
ไซส์ใหญ่
โห
ไม่กู้ด้วยจ่ายเงินสด
เออ
จ่ายสด
เงินสดเงินสด
โอ้เสียเลยนี่ไงเสียนานี้
สดงดเชื่อ
พอหลังจากนี้จะไม่ได้เป็นเสียแล้วนะครับถ้าสั่งหลังนี้ไปอ่ะ
เอาแปลว่าตกลง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ปฏิเสธด้วย
ไม่ใช่ ไม่ปฏิเสธคนไม่ค่อยเป็น
เราต้องแก้ตัวสักหน่อยไหมเรา
เออ
อะไร
ต้องแก้ตัวสักหน่อยหนึ่งไหม
อะไรนะครับ
ปฏิเสธสักหน่อยหนึ่งไหมหรือว่ายินดี
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวดู
ไปไม่ถูกไปไม่ถูก
พร้อมกว่านี้
โอ้ยอย่าให้เสียชื่อดิจากลูกจ้างเมื่อกี้เราได้เป็นลูกค้า SC Asset แล้วนะ
งั้นเดี๋ยวเลือกไทป์ใหญ่สุดใช่ไหมเดี๋ยว28นี้เดี๋ยวเจอกันครับ
ใช่ เฮ้ย เฮ้ย
จากลูกจ้างเป็นลูกค้าเดี๋ยวอนาคตอาจจะเป็นพรีเซนเตอร์นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โห
โอ้
เหมาเลย
ซื้อเลย
ให้เสียนานี้อวยพรเพื่อนก่อนอวยพรเพื่อนก่อน
ครับ
อวยพรเพื่อน
ไม่จริงๆเมื่อกี้เพิ่งอวยพรไปแล้วเซอร์ไพรส์ไปแล้วเซอร์ไพรส์ไปแล้วด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยว
ของดีมีครั้งเดียว
ของดีมีครั้งเดียวเราไม่กล้าอวยพรเยอะเดี๋ยวมันไม่ขลัง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับจริงๆอวยพรไปแล้วอวยพรแบบอวยพรไปแล้วครับเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ก็ ไม่บอกไปแล้วแบบอวยพรสิ่งดีๆไปแล้วครับแล้วว่าสกายเขาก็ขอพรไปแล้วถ้ามา
อืม
ขอพร
ใช่
ตอน
ไม่หมายถึงว่าเรามีสิ่งของขวัญให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็อยากให้เขาได้รับหนึ่งครั้งเดี๋ยวถ้ามันเหมือนมาพูดอีกพูดอีกมันจะดูไม่ขลัง
อ๋อไม่ขลังอ๋
อ่า
มันจะแบบเดี๋ยวมันมนมันจะแบบ
ออันนี้คือความเชื่ออันนี้คือความเชื่อทางวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลย
limited limited
วิทยาศาสตร์ทั้งนั้นที่พูดมา
ความเชื่อส่วนตัวความเชื่อส่วนตัวก็อยาก
อ่ะงั้นถามสกายเมื่อกี้เพื่อนเราอวยพรยังไงบ้าง
โอ้
โห
อันนี้
ถามสกาย
ก็
ไม่ตอบ
แทนเออ
เป็นการเล่าเฉยๆ
ถามเพื่อนไม่ได้ก็จะเอาเพื่อนอยู่ดี <laughs> ก็อวยพรปกติแหละ
ไว้ความปกติให้มีแต่สิ่งดีๆแล้ววันนี้ให้ชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับก็ ก้าวก้าวเดินต่อไปกันครับ
ครับครับ
อ่ะของขวัญเราซื้ออะไรเสียซื้ออะไรให้เขา
เดี๋ยว
คือก็
เสียเขายังเสียเขาเดี๋ยวอยากจะเป็นคนเฉลยเองก็
อ่ะเสียคิดว่าเพื่อนเราชอบแบบไหน
อ่ะก่อนอันนี้ผมคือก่อนที่จะถึงวันนี้ผมก็เหมือนหลอกถามสกาย
ทำกันอ๋อทำกันบ้าน
คือหลอกถามสกายว่าเหมือนเราก็ไปหยอกไอ้เนี่ยอันนี้กับอันนี้ชอบอะไรเขาก็บอกว่ารู้สึกชอบอันนี้มากกว่าอะไรผมก็เลยจำผมก็เลยไปค้นหามาให้อะไรเงี้ยใช่แล้วก็มาเซอร์ไพรส์วันนี้แค่นั้นครับไม่มีอะไร
กลยุทธ์วิธีการหามันยากมั้ยสิ่งที่เขาชอบ
ยากที่ เราพอเราไปเลือกเราชอบของเราด้วย
อ๋อ
อยากได้เอง
เถียงกันยังไงใจละ
อยากได้เองแต่เรารู้สึกแบบเอาไม่เป็นไรเราเอาสิ่งที่เนี่ยแหละคือน่าจะเหมาะกับตัวเขาที่สุดหรือ
อยากได้เอง
อ่า
รู้สึกนี่คือสิ่งที่เขาชอบที่สุดก็เลยเลือกมาให้เขาครับ
อันนี้คือให้ไปยัง
ให้ไปแล้วครับ
ให้ไปแล้ว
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 ด้วย
ครับ
แล้วเราจะไปเล่นกับเขามาที่สิ่งที่เราให้ไป
ไอ้นะครับ
อะไรนะ
ไม่มันคือสิ่งของที่เขาต้องใช้อะไรเงี้ยครับใช่
อ๋อใช้ในอ c เซสซอรี่ในตัวไหม
ใช่
ไอ้นะครับ
ต้องใช้ด้วย
โหนี่ใบ 120
ไม่บอกแล้วไม่บอกแล้วไม่บอกไม่บอกไม่บอกโอ้ย
เออมันบอกได้ไหม
ครับ เดี๋ยวก็น่าจะรู้แหละเดี๋ยวก็น่าจะรู้ครับ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามนี้ก่อนหน้านี้ที่เราทำการบ้านมาเรามีวิธีหลอกถามเขายังไงว่าเอ้ย
เฮ้ยผมจำได้ตอนเขาหลอกถาม
เอ้ยจำได้เหรอ
จำได้
ยังไงยังไงยังไง
คือแบบมันถามแบบเป็นคนถามแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย
โป้งเหรอโป้งเหรอ
ใช่คือแบบ มันไม่มี bullet ก่อนหน้า
อ่ะไม่มีโปรย
เออคือแบบอยู่ดีก็ เหมือนนั่งรถหรือว่าเดินทำอะไรกันอยู่สักอย่างอ่ะเอออยู่ก็ถาม
แล้วถามคุณว่า
เอออันนี้ไออันเนี้ย แบบที่สวมใส่เนี่ยชอบอันไหนมากกว่า
ผมใส่ รองเท้าเหรอรองเท้า
ฮะ
รองเท้า
อาจจะเป็นเสื้อก็ได้สวมใส่ก็ได้
เสื้อมันแค่ใส่แต่สวมใส่มันก็คือต้องอ่ะยังไงต่อแล้วเขาถามไงต่อ
อ่าครับครับ
อ่ะก็ถามเงี้ยแหละแล้วพอผมตอบไปเขาก็อ๋อ
ซึ่งณตอนนั้นสกายรู้แล้วว่า
เรารู้แล้วใช่ไหม
รู้สึกว่ามันไม่ปกติ <laughs> มันแบบมีอะไรบางอย่าง
ไม่เนียนเหรอโอ้แบบอันนี้ผมมั่นใจเลยนะ
อ่ะยังไง
ว่าเราเนียน
เซอร์ไพรส์แน่ๆมันต้องแบบโหมันต้องชอบแน่ๆมันต้องแบบโหมันต้องตื้นตันอ่ะเออคือผมรู้สึก
เห็นแล้วแบบ ว้าว
ว้าวว้าว
ว่า เราแบบนี่คือสิ่งที่เราแบบตั้งใจไปหามาโหเราไปหาเราไปคุยเราไปดูแล้วแบบโหอันนี้แหละผมเลือกเป็นชั่วโมงอ่ะ
อ่า อ่า
อยู่กับพนักงานในร้านนะพี่
อ๋อสนิทกันแล้วพนักงาน
ใช่เขาก็นะผมก็ถามพี่อันไหนคือแบบมี limited ไหมมีอันไหนรุ่น
อ๋ออ่าอ่า
เขาก็แนะนำบอกว่า จับดูแล้วแบบ
สรุปว่า limited ไหม
เอ๊ะอะไร ไอ้นะครับ
limited ไหมไอ้ที่เราให้เขาอ่ะ
ไม่ ไอ้รุ่นนี้มันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับแต่มันไม่ limited ครับ
อ่า
เพราะว่าเดือนนี้เขาไม่ได้มี limited ครับผม
อ่า
แล้วพอตอนให้เขาจำสีหน้าเขาได้ไหมว่าเขาเหมือนที่เรา คิดไว้ไหมว่า
เขาบอกเขาพูดประมาณเหมือนว่าผมเขาดูอาการ
ไม่ผมไม่ได้บอกผมไม่ได้บอกผมก็ทำเป็นเซอร์ไพรส์
อ้าวไม่สบายหรอก
คือเหมือนเขาดูอาการผมออกอะ
ไม่แล้วเรารู้ไซส์ได้ยังไง
ไอ้ครับ
เรารู้ไซส์ได้ยังไง
ก็ไปแอบตอน fitting ครับไปแอบดู <laughs> แอบดู
ดูเขาใส่รองเท้าเบอร์อะไรหรอ
40เอ้ย รุ่น
โอเค พี่ชนะแล้วเดี๋ยวพี่ เราจะรับแจ็คพอตแล้วตอนนี้ อ่ะ
40เท่าไหร่นะเมื่อกี้
เออ
40เท่าไหร่นะเมื่อกี้
14
อ่า
เอ อ
ดูหน้าสกายก่อนดูหน้าสกายก่อน
อันนี้ โอ้ยโห
ไม่เป็นไรแต่เราเซอร์ไพรส์เขาไปแล้วมันก็ถือว่า
ครับ
ภารกิจเรา mission สำเร็จ
นี่โดนจำหน้านะแกล้งเขาเขาจำหน้านะ
พี่ไม่ได้แกล้งพี่แค่ถามไปเรื่อยๆ
ครับ โอ้ยสัมภาษณ์นานจังเลย
เออแต่ก็คือมีความสุขแล้ว
ครับ ครับมี happy
อ่ะยังสกายเป็นไงบ้างวันเกิดปีนี้
ครับ
ได้เพื่อนใหม่เพิ่มมาอีกคนด้วย
ครับ เจอกันมาปีหนึ่งแล้วใช่ครับ
ปีหนึ่ง ปีกว่าปีกว่า
ใช่ครับก็ดีใจครับปีนี้ก็ ก็มีเพื่อนมาอวยพรวันเกิดเยอะเลยวันนี้ ครับเมื่อกี้ก็อันนี้ก็เซอร์ไพรส์ไปเล็กน้อย แต่ดีใจ
อ่ะอย่าง27ขวบปีนี้เราเป็นไงบ้าง
ครับ
เราตั้งวางแผนในชีวิตต่อจากนี้
27
27นี่ก็อายุเท่ากันแล้วตอนนี้ครับ
ไม่ครับพี่จำได้ค่ะลูก
เฮ้ย
อยากให้ปีที่27
อ๋อ
อวยพรตัวเองยังไงบ้างอวยพรตัวเองยังไงบ้าง
เป็นแบบไหน
เออก็อ่ะคนอวยพรเยอะแล้วขอให้พรทุกอย่าง
กลับไปเหรอ
กลับไปสู่แฟนๆทุกคนพี่ๆนักข่าวทุกคนด้วยแล้วกันครับขอให้
ครับ
อืม
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาปีนี้แบบว่า ไม่มีภัยพิบัติอะไร ครับ <laughs> มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเศรษฐกิจดี
ไม่มีอะไร เลย
มันจะต้องขลังแล้วล่ะเพราะว่าสกายพูด
ครับ
อย่าง
ๆเอาเหรอ
มันจะมีเป้าหมายพิเศษปีนี้แบบวางแผนพิเศษอะไรบ้างตั้งเป้ายังไงไว้
ปีนี้เหรอเอาจริงไม่มีเวลาไปแบบว่าโฟกัสเลยว่าจะมีอะไรพิเศษเพราะว่าทำงานทุกวันจนแบบไม่รู้จะไปตั้ง goal อะไรอะตอนนี้คือแบบว่า
อืม
ทำงาน
ให้ทุกวันนี้มันดีอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ครับเดือนชนเดือนเลยตอนนี้นี่ก็เปิดกล้องเมื่อวานแล้วก็ ต้องโฟกัส
อืม
อ่าไม่ใช่ครับของผมมู
ไม่ใช่
มูเตเลิฟครับ
เตเลิฟ
แม่ไม้มวยที่เอามือโดนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่า โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
อินเสิร์ตกันครับ ออมขอรูปด้วยนะ ถ่ายคุยด้วย ไปอยู่ข้างนอกอยู่ใกล้ๆอยู่บ้านเราฝั่งตรงข้าม
ครับ
สกายนี้ก็มีนะคะ
เสียงดังมาก
ขอกล้องนี้ให้หน่อยนะคะกล้องนี้นะ 1 2 3 ข้างบนต่อจ้า
เราต้องไปส่งกัน
กล้องนี้หน่อยครับกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะ โอเคครับกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ
จะต่อกล้องนี้นะคะ1 2 3 1 2 3
ไม่เดี๋ยวถ่าย
สกายนานิพี่ขอกล้องนี้มา1 2 3อีกทีจ้า1 2 3โอเคจ้า
ขอบคุณครับ
ถ่ายถ่าย
โอเควาย
ขยับเลย
ฝั่งนี้ก่อนครับ อีกทีนะอีกทีนะโอเค
โอเคอ่ะได้นี่ครับกล้องนี้นะให้พี่ตีนะ1 2 3
กล้องมาจอยกล้องมาจอยอีกหนึ่ง
โอ้
กล้องมาจอย
1 2 3อีกรูปนะ1 2 3ไม่ได้โอเค
ขอบคุณครับ
อ้าว คุณนะก็คุณนะถอยก็ถูกแล้วแหละ ถ้าซูมไม่ได้ก็ถอยออกมา
มีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
27แล้วเว้ย
อะไรนะครับเฮ้ยเฮ้ย
Happy birthday to you
เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่กายครับพี่กายขอบคุณนึงเอออ่ะพี่นี่ครับ
เรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
พี่กายมาพี่มา
ขอรูปหนึ่งครับ1 2 3 3 3โอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับ